แต่คุณอะไรบอกว่า ตอนจบเดินมาคัดกลับบ้านได้
เออ
สงสัยจะไม่ได้เล่นนะเจ๊
เขาลืมเจ๊แล้วใช่ไหม
ลืมแล้วเปล่าวะ
ไม่ลืมแล้วก็คน
พี่โชบอกเจ๊เบาๆหน่อย พี่โชบอกใจเย็นนะเจ๊ต้องเบาๆนะเจ๊
คนที่มากับเราเนี่ยเขาบอกให้ใจเย็นๆ
โอ้โหคนที่มากับเรา
แท้แท้มาว่าฉันซะอย่างนั้น
มาว่าหนูเหรอ
มันเงียบพูดเองเอง
สั่งเงียบแล้วนะจ๊ะ action แล้ว
action
สวัสดีป้าขวัญนะจ๊ะ คุณวรวิทย์ไม่ใช่จ้ะ
พี่พศเดินมาเงียบ
ใส่ชุดตัวนี้ไปเลยก็ได้มั้งอีกเจ๊
อ๋อได้เดิม ส้มน้ำตาลน้ำตาล
อันนั้นเปลี่ยนมา
มันเดี๋ยวติดตรงนั้น
เทปเดินไปนี่ก่อน
โอ้ยลมเพิ่งมา
คนใช้นี่ไม่ได้เข้านะ
พี่นีถามเจ๊ดอกอะไรอยู่บนหัว พี่นีก็ถามดอกอะไรอยู่บนหัว
มึงอยากรู้มึงก็ไม่ต้องรู้
ว้าว
เออ
เขาสั่ง action แล้ว
โอ้ยเรารู้เรื่องหมดเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เจ๊
เอาอีกแล้วปั่นประสาทอีกแล้ว
คนชื่อนีถามว่า ดอกอะไรอยู่บนหัว
กูรู้แต่มึงไม่กล้ากูไม่กล้าบอกมึงเดี๋ยวมึงสว่างสวยนะ
ทางนี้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 
นี่ไงถ่ายแล้วถ่ายแล้วพี่จอยกำลังถ่ายอยู่ กำลังถ่ายอยู่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ขอเบาแป๊บนึงนะคะพอดีเขาสั่งพร้อม action แล้ว
Action มองใหญ่เจ๊กัน ยิง ต่อไปเลย
ขออยู่ในความสงบสักครู่นะคะเพราะว่าสั่ง action เงียบเพราะว่าต้องเงียบเราต้องกั้นหายใจด้วยนะทุกคน
อะไร ไอ้เหี้ย
ได้ยินไหมคะตัวเงินตัวทอง
ทำไมไม่พูดพร้อมกัน
ตัวเงินตัวทองลอยมาแล้วนะหนึ่ง
เอาถือมาใหม่ธนูมาใหม่วางใหม่ที่เราออกไปแม่ง ซ้อมก็ซ้อมแล้ว เดี๋ยววางธนูแล้วพี่ลงออกนะพร้อม
เรา กั้นหายใจกันสุดขีดเลยนะบอกเลย
Action วางธนูพี่ลง
เรื่องหอแต๋วแตกค่ะหอแต๋วแตก
ที่หนูเงียบเพราะว่าหนูกลัวเจ๊ได้ยินเสียงหนูแล้วเขาจะเสียงดังไง
เพราะถ้าเสียงดังปุ๊บนะไมค์พี่พศน่าจะเลยมาแถวเนี้ย
คารวะองค์ชายทั้งสี่เพคะ
พูดของมือใจ มาเสียไหม
เด็กที่ตกอะไร
คุณจะเล่น
คารวะองค์ชายทั้งสี่เพคะ ตามสบายนะเพคะองค์ชาย
เอาใหม่ก็เตะเอาใหม่สบายนะไม่โดน นะ หรือเราไม่ได้ตั้งใจแค่สบาย action
ตามสบายนะเพคะองค์ชาย
ไม่โดนป่ะ ก็ action
เราจะได้แต่ละฉากนะทุกคน
ตามสบายนะเพคะองค์ชายทั้งสี่
ใจเมื่อย
เอาเก้าอี้ไม่มีด้วย
มันไม่มีเก้าอี้นั่งอะเมื่อย เอาเก้าอี้ตรงเก้าอี้วางของมานั่งตรงนั้นเปล่าวะ
เอาแค่ไว้ แค่ฝั่งนี้ฝั่งแค่
หลับแล้วมั้งเขาบอกป้าหลับแล้วมั้ง
อะไร
เปล่าจ้าเปล่าจ้าเขาบอกเจ๊สวยวันเนี้ย
ไม่ต้องพูด
เจ๊บอกสิเจ๊บอกสิเราสวยทุกวันอยู่แล้ว พี่โจเขาปวดฉี่มั้งไง
ปวดฉี่ปะ
ไม่ปวดไม่ปวดจ้ะ
ไม่ได้ปวด ฉี่ขนาดนั้นกันปวดเปิดอะไร
ตลก
เฮ้ยเราขึ้นไปนั่งบนซุ้มนั้นได้ปะวะ
ซุ้มไหน
หลุดเหรอ นี่เอามาเพิ่มแล้ว
เดี๋ยวมันเห็นไง
อ๋อเนี่ยเราเห็นแล้วนะว่า ตรงโซนนี้เขาจะกันมีรปภช่วยกันเอาไว้ไม่ให้คนนอกเข้าเราถึงบอกว่า
ใช่ ทั้งรถทั้งคนเลยนะ
ใช่มันเข้าไม่ได้เพราะว่าทีมงานที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นร้อยคนแล้วนะ
ยืนกันกันหมดเลย
เขาปิดประตูเลยนะแล้วก็มีรปภยืนคอย กันเพราะว่าการที่จะเข้าฉากคือมันมีส่วนแบบอะไรที่มันผิดจากที่เขาวางแผนไม่ได้เลยสักนิดเดียวขนาดแค่แมวเดินตัวหนึ่งอะยังต้องเทคเอาใหม่เลยอะ
ป้าเข้าฉากกับใครหนูไม่แน่ใจว่าเข้าฉากกับใครแต่ว่าณตอนนี้ที่หนูเห็นมีพี่โกติ มีพี่จตุรงค์
พี่แฉะ
มีพี่แฉะแล้วก็เห็นคุณเพชรปากปลาร้ากับคุณนาราอยู่นะแต่หนูไม่รู้ว่าได้เข้าฉากกับเขาหรือเปล่านะจ๊ะอุ้ยขอบคุณคุณแตนคุณแตนบอกว่าน้ำพริกถึงแล้วอร่อยมากน้ำพริกถึงแล้วอร่อยมากค่ะพี่แจ
เออ อะไรนะ อืม โอ้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณแตนน้องแตนนะจ๊ะ
แจ้งบอกถ้าฝากบอกคุณสุวนันท์หน่อยสิ
เออคุณสุวนันท์
ตามหาคุณสุวนันท์ให้หน่อย
คุณสุวนันท์ถ้าอยู่ในไลฟ์ติดต่อหนูมาหน่อยนะหนูติดต่อคุณสุวนันท์ไปแล้วติดต่อไม่ได้เลยอะ อืมขอบคุณเช่นกันนะจ๊ะ
เฮ้ยทำไมเขาเก็บกองอ่ะ
อุ๊ย
เขา
เขาเก็บกองว่ะ
ลืมเราหรือเปล่า
เก็บกองอะไร
อุ๊ยเขายกกองหรือเปล่าวะ เขาเก็บหมดแล้วอะ
เขาเก็บของ
เฮ้ย
ตัวแล้ว
เจ๊เขาลืมเจ๊หรือเปล่าวะ
ไม่ลืมเราหรอกลืมเธอ
เขา เขาเก็บของแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาเก็บของแล้วอะ
อ๋ออ๋อเขาเปลี่ยนตรงนั้นไปอยู่ตรงนู้นเฉย
อืม
ๆอ๋อ
งานงอกเลยนะมาแต่เช้าไม่ได้ถ่ายเนี่ยสรุป
นั่งกันหน้ามันเลยนะ อ๋อเขาขยับไปไว้ตรงขยับไปตรงนู้น โอ้ถ่ายซ้ำไม่ใช่นี่เขาถ่ายซ้ำ มาป้ามาถ่ายหนังนะคะป้ามาถ่ายหนังนะ โอ้โห เชื่อไหมว่าคนไทยอ่ะที่รปภกันเอาไว้นะคนไทยให้ความร่วมมือดีมากเลย มีแต่ พี่ต่างชาติอ่ะที่เขาไม่สนเลยนะเขาเดินแหวกรปภเข้ามาเลย
แต่รปภก็ทำอะไรมากไม่ได้นะ
อืม อืม
ใช่จ้ะเรื่องหอแต๋วแตกจ้ะคุณโคโมอะไรเนี่ย โคโมเกมเมอร์เหรอหอแต๋วแตกจ้ะ
ใช่ค่ะที่เดียวกันค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับโกตินะอยู่กับพี่โกตินะคะ
พี่โกติก็เข้าฉากอยู่
น้าหมอคุณชาแนลถามว่า จะพยักหน้าเรียกใครนักหนาเยต้อย
ใครพูด
คุณชาแนลบอกว่าจะพยักหน้าเรียกหาใครนักหนา
ก็เรื่องของกูไม่ต้องมายุ่ง
เออ เรื่องของกูนะคุณชาแนลนะเออ
เออพาลงเราแหละ
เออ
เออ เรื่องของกูนะคุณชาแนลนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะที่กดสินค้าในตะกร้านะจ๊ะที่อุดหนุนเจ๊ต้อยขอบคุณมากๆเลยนะที่สนับสนุนเจ๊นะจ๊ะ
เอาง่ายๆนะวันนี้นะยังไม่หมดวันนะ3 แผ่น ไปแล้ว และเดี๋ยวถ้าเข้าฉากก็ต้องมีอีก1แผ่นแน่นอน
จริง
กลับบ้านก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีก1แผ่น เดี๋ยวพี่ไปกินน้ำก่อนหิวน้ำน้ำหมอเอาน้ำไหม
เออเธอ ไม่ช่วยเลย
เอาน้ำป่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวหนู
อะไรนะ
จะต้องไปชาร์จแบตเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว
เออ
เดี๋ยวเจ๊น่าจะใกล้เข้าฉากแล้วนะเดี๋ยวถ้าเจ๊เข้าฉากเดี๋ยวหนูต้องลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ คืนนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่าเพราะว่าน่าจะกลับถึงบ้านกี่โมงยังไม่รู้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งวันเนี้ย
ลืมจึงลืมนะ
อาจจะให้เจ๊พักผ่อนนะเพราะว่าวันนี้ทั้งวันเลยอะมานั่งรอตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าเลย
อืมใช่ๆถ้ายังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวถ้าเรา มีโอกาสขึ้นไลฟ์เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะจ๊ะแต่ตอนนี้เราขออนุญาต พาเจ๊ไปเข้าน่าจะเดี๋ยวฉากต่อไปหรือเปล่านะไม่มั่นใจนะ
อืม
โนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าขึ้นได้เราจะขึ้นนะจ๊ะคุณ Channel ตอนไหนขึ้นได้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเลยว่านานๆจะพาเจ๊ออกมาข้างนอกเนาะจะได้เห็นบรรยากาศว่าเจ๊ทำอะไรบ้างนะจ๊ะ งั้น bye bye ก่อนเจ๊เจ๊ bye bye เร็ว bye bye
ขอบคุณนะคะคุณแตนมาดามแซกนะ
ขอบคุณ ATM นี่มาตั้งแต่7 โมงเช้านี่นะยังไม่ได้นอนยังไม่ได้พักไม่ได้อะไรเลยนะ
อืม ใช่ แกนั่งตอนแกพักตอนเดียวตอนที่แกเบ่งเบ่งนะคะนั่นแหละสบายสุดแล้วล่ะ นั่งเอนเบ่งเลยอะ
bye bye เจ๊เดี๋ยวมาขึ้นใหม่นะจ๊ะ
สุด เบ่งสุดๆน้าหมอ bye bye ไปละ
เบ่งสูตรเจ๊
โอเค
ให้น้องเขาไปชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนโอเค
จ้า
bye bye จ้ะเจ๊
เอาบ๊ายบายเลยบ๊ายบา
โอเค
ย
อืม